เจ๊ก็คุยตามภาษาเจ๊นะว่า
ใช่หรือเปล่า
อ๋อเขาตรวจไม่ได้ไอ้เขาจองอันนี้ใช่ไหม
มีสีแดงกับเคสด้วยนี่
ไม่น่ามีนะครับถ้าแก๊งผมยืนยันแล้วอะ ว่าไงครับ
ขึ้นมาแล้ว
พี่ไรฟอร์ดสวัสดีครับพี่มีมีเรื่องจะคุยด้วยนะครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าได้ครับผมได้ครับผมว่ามาเลย
แก๊งแก๊งพี่มาแซะผมอ่ะ
พี่อันนี้คุยดี
ยังยังไงครับ
ผมจบปูนใช่ปะ
ฉันแค่ถามฉันไม่ได้จบ
แล้วอีก แล้วอีกกองหนึ่งอ่ะคือผมจะจกเสร็จละแล้วอีกกองหนึ่งผมเขาจะมาจกผมไม่ให้อ่ะเพราะผมจะจกอ่ะ เขาก็มาแซะว่าทำไมเคสยังไม่เห็นทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมได้ยินอะแล้วทำไมต้องมาแซะสีแดงอ่ะ เคสไม่ทำเคสไม่ทำแล้วผมจะทำไม่ได้หรอ
คนไหนคนไหนแซครับ
แล้วมันเป็นปูน หัวชมพูขับรถปูน แต่งหน้าจะจัดอ่ะ
เดี๋ยวผมเรียกเดี๋ยวผมเรียกมาให้ครับเจ๊เจ๊มาแลนด์หน่อยครับ
ก็คือก็คือคือยังไงอ่ะคือ ก็ ก็ก็ผมจะเอามันไม่ได้หรอ คือผมจบใกล้เสร็จแล้วไอ้กองนึงผมจะเอาอะทำไมอะ แล้วทำไมต้องใส่อะไม่เข้าใจ
อ่า
มันแซะแก๊งผมด้วยไงมาพูดว่าสีแดงก็ไปเทียบกับสีเหลืองอีกอะมันคืออะไรอะ
เจ๊ยังไงครับเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังหน่อย
เขามาขอปูนแล้วผมจบใกล้เสร็จแล้วไง
เปิด normal ได้เลยครับเจ๊
อ๋อพอดีขึ้นไปเจอแล้วก็บอกว่าอ๋อเออ เจ๊วิ่งไปโจกแล้วก็บอกแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อนี่อันนี้ผมขอเจ๊ก็เลยวอถามเพื่อน
ไม่ได้ถามเจ๊บอกว่าเคสไม่เห็นทำเลยสีแดงทำไม่ให้ปูนอะไรเงี้ย
เออไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูด เค เอส
พูดผมไม่ได้ยินครับผมได้ยินครับ
สะเจ๊ โอ้โห
พี่คุณพูดวอครับเราไม่เทียบกับสีแดงอีก
ถ้าถ้าถ้าได้ยินทางนั้นเจ๊ก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว
แบบสีแดงทำอย่างนี้ทำไมเคสไม่เห็นทำเลยผมผมได้ยินนะ
แต่ตอนที่ที่เจ๊เจ๊เหมือนเจ๊บอกผมครับว่าเหมือนมีคนมาขอปูนใช่ไหมเขาบอกเจ๊บอกเอ้าแล้วทำไมเขาต้องมาขอด้วยทำไมเขาไม่จกไปเลยเพราะว่าปูนอะมันมันมันเหมือนมันไม่ได้เป็นของใครอะครับแต่ว่า เจ๊น่ะเจ๊ไม่ได้น่าจะไม่ได้พูดนะครับ
ใกล้เสร็จแล้วไงผมขอไม่ได้หรอ
เนี่ยในคนในวอก็จะพูดคนในแก๊งเนี่ย
ไม่ก็คือคือจกได้เลยครับก็คือขอไม่ต้องไม่ต้องขอก็ได้ครับเพราะว่าปกติปูนมันก็อิสระอยู่แล้วครับ
ไม่ก็เขาจะจบไงผมก็ผมก็จะจบไงของผม
ยังไงครับเจ๊ขอขออีกรอบได้ไหมขอเหตุการณ์ชัดๆอีกรอบครับเจ๊
เจ๊ก็วอถามไงก็คนในวอก็ได้ยินนะเขาบอกว่าไอเขาจองปูนได้ด้วยเหรอแค่นั้นเอีง
ไม่ไม่คุณคุณพูดส แดงผมไม่ได้จองครับ ผมจบใกล้เสร็จแล้วผมก็แค่ขอแล้วคุณมาพูด
น่าน่าเจ๊ เจ๊ไม่ได้พูดด้วย เคเอส
สีแดงอ่ะ
อ่ะไม่ไม่ได้พูดด้วย
พูดครับพูด
เจ๊เจ๊ได้พูด
พูดเปรียบเทียบผมได้ยิน
เจ๊ได้พูดว่าเปรียบเทียบไหมครับ
ไม่ได้พูด
พูดครับผมได้ยินครับ
เจ๊ไม่เคยพูด
อ่าซอยว่าไง
ผมได้ยินครับ
อ่าจากที่หนูอยู่ในวอหนูยืนยันได้ว่าเจไม่ได้กล่าวถึงแก๊งที่สามเลยครับ เจแค่มีการ
ก็กล่าวถึงสีแดงอ่ะ กล่าวถึงสีแดงผมได้ยินว่า
อ่า
ไม่ไม่ไม่เคยพูด
เบื้องต้นไม่มีการกล่าวถึงคิงเอสเลยครับ
ผมได้ยินนะ ผมได้ยินนะ
อันนี้อยู่ในวอ
ถ้าผมได้ยินอ่ะคุณจะไปเปลี่ยนอะไรกันก็ได้ไม่ใช่หรอ คำพูดอ่ะ
อ่า
คือผมถ้า
แต่ผมได้ยินอย่างเงี้ย
คืออันนี้ผมเข้าใจนะแต่ คือถ้าแก๊งแก๊งผมผมพูดว่า ไม่ได้พูดอะครับ
ก็ผมก็ผมได้ยินอย่างเงี้ย
เจ๊ยืนยันใช่ไหมครับว่าเจ๊ว่าเจ๊ไม่ได้
เจ๊เจ๊ยืนยัน
ผมก็ยืนยันเหมือนกันผมก็ยืนยันเหมือนกันล้านเปอร์เซ็นต์นะสองล้านด้วย
ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ได้พูด
ทำไมอะ ทำไมต้องมาใส่อะ
แต่คนคนของแก๊งผมก็บอกว่าไม่ไม่ได้แซะนี่ครับ
ผมก็ได้ยินไงอย่างเงี้ย
เพราะคนในวอก็ฟังกันเนี่ยต้องกี่คนนะสิบกว่าคนเนี่ย
ก็ผมได้ยินไงหูผมหูผมผมหูผมก็มีก็มี จะบอกว่าผมหูไม่ดีหรอ มาแซะผมแล้วก็ไปเทียบกับสีเหลืองอีกอะเอสไม่เห็นทำแล้วแกงผมทำไม่ได้ทำอะสีแดงอะไรเงี้ย
ก็คนคนในแก๊งผมบอกว่าไม่ได้พูดอะครับแล้วงี้ผมผมคือ
ก็ผมได้ยินอะ
คือผมก็ต้องเชื่อคนในแก๊งผมหรือเปล่าครับ
ผมก็ผมก็เชื่อตัวเองว่าหูผมก็มีอะ จริงๆไม่ได้หรอกแต่มัน จริงๆไม่ได้หรอกมาแบบอย่างเงี้ยแต่อยู่ๆมันแซะแก๊งผมไปเทียบกับแก๊งสีเหลืองอีก
คือเอาคือ คือผมก็ต้องเชื่อแก๊งผมครับว่าว่าใครในแซะปกติผมผมก็ไม่ได้ไม่ได้เปรียบเทียบกับใครอยู่แล้วครับ
ผมก็เชื่อตัวเองอะ หูผมก็ดีอะ รับผิดชอบคำพูดหน่อยดิ ลูกผู้ชายอะ
รับผิดชอบแน่นอนครับถ้าพูด
ก็พูดอะผมได้ยินอะ ทำไมไม่ยอมรับอะผมได้ยินเต็มๆเลยว่าสีแดงทำไมทำเงี้ย
เจพูดไหมครับ
ไม่ได้พูดพูดบอกว่า
เนี่ยครับ
เอาเขาจองได้เหรอแค่นี้เอง
อะไรว่าอะไร
คนในแก๊งผมไม่ได้พูดครับ
แค่นี้อะไรผมได้ยินกดวอกดวอ
ก็กดวอก็ถามว่าไอ้นี่ได้ไหม เจ๊ก็คุยตามภาษาเจ๊นะว่า
ใช่หรือเปล่า
อ๋อก็ตรวจไม่ได้ไอ้เขาจองอันนี้ใช่ไหม
มีสีแดงกับเคสด้วยนี่
ไม่น่ามีนะครับถ้าแก๊งผมยืนยันแล้วอะ
ผมก็ยืนยันว่าผมได้ยินอย่างเงี้ย
อ่าเบื้องต้นยืนยันครับว่าไม่มีไม่มีการกล่าวอ้างถึง
บอกว่าผมหูตึงเหรอ
เคเอส
ผมก็ยืนยันว่าผมได้ยิน
ครับเพราะว่าอยู่ในวอ
ผมก็ยืนยันว่าผมได้ยินเหมือนกัน
งั้นก็ยืนยันเหมือนกันครับ
จ้างไงอะ
คือถ้าทางผมยืนยันนะครับว่าว่าไม่ได้พูดแบบนั้นนะครับต้องต้องถามทาง ทางฝั่งทางแม่คะนิ้งแล้วครับ
ได้ยินอย่างเงี้ย
คือทางผมก็ยืนยันเหมือนกันว่าว่าไม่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 ได้พูด ถ้าพูดแล้วมันผิดอะผมรับแน่นอนครับ
นี่ไม่ยอมรับเองหรือเปล่า
คือผมถามคนในแก๊งผมแล้วไงที่อยู่ข้างหลังอะ
คือแก๊งผมอะไม่เคยหาเรื่องใครก่อนนะถ้ามันไม่ได้ยินอย่างนั้นจริงๆอะ ผมได้ยินไง
คือผมว่าแก๊งผมก็ไม่ไม่ไปแซะใครก่อนเหมือนกันนะครับ
ผมก็ไม่ได้เคยแซะนะผมแค่กระจกปูนแล้วผมก็ขอ ว่าผมอะใกล้จบเสร็จแล้วผมขออีกกองได้ไหม
นั่นแหละแล้วเจ๊เออ
อยู่ๆคุณก็พูดว่า
แล้วผมก็แล้วเจ๊ก็พูดในวอไง
ทำไมสีแดงทำอย่างเงี้ยมันจองปูนได้หรอ
แล้วเจ๊ก็พูดในวอบอกว่าอ๋อเขาเขาจองได้เหรอแค่นั้นเอง
เอาแล้วพูดทำไมอ่ะ ไม่เจพูดว่าจองได้หรอสีแดง
ผมไม่ได้ยินคำนั้นนะครับเพราะว่าจังหวะที่ที่ที่เจ๊กด
เอสไม่เห็นทำผมก็ได้ยิน ทำไมผมได้ยินนะ
ที่เจ๊กดกดวอลพูดกับผมก็คือแบบ เหมือนทางสีแดงมาขอปูนก็เลยอธิบายกับเจ๊เจ๊
ไม่ได้ขอครับผมจบก่อนด้วยซ้ำคุณเพิ่งมาที่หลัง ไม่ได้ไถ่ด้วย ใครก็พูดให้ถูก
ก็มันขึ้น
ใครขอ
ปูนมันขึ้นสองฝั่งมันไม่ได้ขึ้นอยู่ฝั่งเดียวกัน ครับเพราะเท่าที่เจ๊เคยไปจกอ่ะอ่าคนที่มาอยู่ข้างๆเขาก็จกได้เลย
เอาก็ผมจะเอาผมผมจะจบเสร็จแล้วไงผมจะเอาไง
เจ๊ก็เลยถามว่าเอามา เอาเจ๊ก็เจ๊ก็ลงมาเนี่ยเจ๊ก็ไม่ได้ไปจก
แต่แต่ผมยืนยันนะครับ
เจ๊ลงแล้วก็เจ๊ก็แซะผมต่อไง
แต่ผมยืนยันนะครับว่าเจ๊ไม่ได้พูดนะครับ เพราะผมก็ต้องเชื่อคำของคนในแก๊งผมครับ
ผมก็ยืนแล้วผม กันแต่ว่าแต่ว่าเจอกันเจ๊ ไปไปไป
ทำงานต่อ
ครับ